บรรยากาศสองน้อยครับผมคู่กับจ่าพงนะครับเนี่ย
ทั้งวันเลยไม่เจอ
มีเทสร่างกายหน่อยนะครับ
ใครพูดปะ
บอกไปนั่นก็ได้ มาไหมพงมา
อยู่ฝั่งนี้ชนะแน่นอน
ก้าวหน้าก่อนก้าวหน้าก่อน
ไอ้บงอยู่ฝั่งนู้นไง
เดี๋ยวพี่ขอไอพี่ขอต่อนะคือคู่จะคู่ไอ้พง
โอ้ยฝั่งนู้นสี่คนดิ
นี่ก็เป็นการเข้าฐานเทสร่างกายนะครับ
ไม่ มันก็เรียกเอง
คู่ละสองใช่ไหม
คู่ละสี่
พี่หวังเอาดึงฝั่งนี้ไปด้วยดิ
นี่ก็เป็นบรรยากาศครับ
ฝั่งละสี่ไงพี่หวังไปนู่นด้วย
ฝั่งละสี่เหรอ
เป็นบรรยากาศครับเราดู
ไม่พี่คู่ไอ้พงนะ
ไม่เรานี่เลยเราเตะมือไงเตะมือเราหมุนไง
เราอยู่ด้วยกันพี่ เพราะว่าเราทีมเดียวกัน
ใช่
อ๋อเดี๋ยวผมเริ่มก่อน
เรียก หรือว่าเรียกง่ายๆวิ่งเปรี้ยวใช่ไหมเบียร์
ใช่พี่
วิ่งเปรี้ยว
ยังไงนะ
เหมือนว่าวิ่งกลับมาแล้วก็ส่งเสื้อมีเสื้อตัวด้วยดิ
ไม่จะพอผมวิ่งกลับมาผมแตะมือพี่แล้วพี่วิ่งไป
ใช่
เรือไม่ต้องแตะมือบ่
แต่แล้ว
วิ่งวนแล้วก็วิ่งมาในมือแล้วก็
วนดิ วนแล้วพี่มาแตะมือคนต่อไปอ่ะคือพี่อย่าให้มันมาแตะตัวเราอ่ะ ฝั่งนู้นอีกคนนึงดิ
ครับก็จะแบ่งเป็นสองฝั่งครับ
ฝั่งนู้นอีกคนนึงฝั่งนู้น
เดี๋ยวได้ที่สี่ครบแล้วไปนู่นแล้วนู่น
ฝั่งนี้สี่ฝั่งนู้นสามเองอ่ะ
ไอ้
ทีมโปรแกรมพูด
เร็วเร็วไป
คิว คิว ฝั่งนี้คนแก่เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย
ฝั่งนี้อายุทั้งนั้นเลย
อายุ ได้เปรียบเขาแล้วเนี่ยฝั่งเนี้ยอายุเยอะกว่า
อ่ะ
อายุ เอาไปแล้วโอ้ก้าวหน้าไปแล้ว เอาดูแล้วดูพี่หลองครับโอ้ยไปแล้วโอ้ยไปแล้ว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  โอ้ยไปแล้ว
ไอ้ทิวยิงเร็วๆทันแล้วทันแล้วเร็วเร็วเร็ว
โอ้ย ชนะแล้วชนะแล้วโอ้ย โอ้ยแพ้หัววุโสครับ
อยู่ต่ออยู่ต่อชนะกับค่ายเลยแพ้อยู่ต่อ แพ้เจอแพ้แบบนี้
เลยยึดพื้นด้วย
ไปทำค่ายเลย
ผมแบบว่าปลายกูแรงนะปลายกูแรง
แพ้ผู้อาวุโสนะ
เนี่ยผมแรงปลาย วินาทีทองมีครับ
หวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ยาวเลยวันนี้ยาวเลย
สุดยอดสุดยอดฟังพี่ฟังเลยไอ้นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เร็ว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  นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไปแฝงไป เฮ้ยนิดเดียวไอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมือได้มือได้มือได้แฟนแฟนแฟนมือได้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปเว้ย
โอ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ถือว่า speed ถือว่าโอเคนะครับผมนะมือนี้ก็ speed ถือว่าโอเคนะครับ กระจวดฝากติดตามค่ายมวยพีเคฝากติดตามนักมวยทุกคนด้วยนะครับผมให้กำลังใจนักมวยพีเคทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ผมมีอย่างไรครับผมไว้พอกันไหมครับสวัสดีครับ เย้ ครับส่วนคนไหนที่ต้องการเล่นเกมนะครับผม add ไปเลยนะครับมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับผมตรงนี้เลยตรงที่ข้างล่างนี้นะครับผมคนไหนต้องการเกมมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับเข้าไปเลยนะครับต้อง add ข้างล่างนี้เลยนะครับผม เย้